5 4 3 2
ดนตรีสามารถฮิวเราได้ทั้งทางด้านอารมณ์ แล้วก็ทางด้านจิตใจค่ะ เพราะว่าดนตรีเนี่ยสามารถทำให้เรามีความสุขได้ แล้วก็สามารถทำให้เศร้าได้ด้วยเช่นกันค่ะ มีอิทธิพลต่ออารมณ์เป็นอย่างมากใช่ สวัสดีค่ะ Miteennn นะคะ เป็นศิลปินจากค่าย Home Run Music ค่ะ
ที่มาของชื่อ Miteennn คือช่วงนั้นคุณแม่เป็นตัวแทนขายเครื่องสำอาง Miteennn พอดีอะค่ะ พี่สาวกับคุณแม่ก็เลยตั้งชื่อให้ว่า Miteennn เพื่อนๆก็เรียกมิสบ้าง ทีนบ้าง มอทอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มต้นทำ cover ก็คือร้องเพลงที่เราชอบ แล้วก็ลง YouTube บ้าง ลง Facebook บ้างตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำ cover มาเรื่อยๆ
อยู่ตรงนี้เหมือนวันเก่าเธอมันขี้แงไม่ต้องมาแอคว่าด้านชาเกิดคำถามมากมายในใจ
เพลงที่ทำให้คนรู้จักก็น่าจะเป็นเพลงห่วงค่ะ ของพี่เอิร์ธใช่
อย่าห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม
ขั้นตอนในการทำเพลงใช่ไหมคะหนูเริ่มจาก cover หนูก็นั่งร้องหน้าคอม แล้วก็เปิดคาราโอเกะร้องแล้วก็ลงอะค่ะ ใช่ หลังจากนั้นหนูก็แบบรู้สึกว่าอยากจะทำเพลงเป็นของตัวเองบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เอา free beat มาแล้วก็เขียนเนื้อเพลงของตัวเองเข้าไปค่ะใช่ ที่เป็นอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่ารักหรือเปล่า หรือว่าเธอแค่เหงาเท่านั้นที่ผ่านมาเธอเคยบอกฉันสักคำหรือพูดลา หรือว่าเธอแค่ตอบมา หัวใจฉันเริ่มอ่อนล้าเธอคิดอะไร อยู่ ช่วงนั้นนะคะมีศิลปินติดต่อมาให้ไป featuring ด้วย ตอนนั้นรู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ ก็คือเพลงรักได้เปล่านะคะ ช่วงนั้นก็พี่กวินติดต่อมา ให้ไป feat กัน <laughs> ก็ใช่ค่ะ หนูพูดไปแล้ว ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ช่วงประถมเนี่ยหนูก็จะร้องเพลงลูกทุ่งก็จะมีแบบไปประกวดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงมัธยมมาก็ได้เข้าชมรมวงดนตรีไทยค่ะ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เลย ก็จะเป็นนักร้องนำค่ะ แล้วก็พอเรียนจบมา ก็ ทำ cover ค่ะใช่หลังจากทำ cover ก็ทำเพลงตัวเองบ้างแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในค่าย Home Run Music นี้ค่ะ โอ้ ละนอ ดวงเดือน เอ่ย พี่มาว่า รักเจ้าสาวคำดวง ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เข้าค่าย Home Run Music ค่ะหลังจากที่มีค่ายก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆค่ะที่ทางพี่ติ๊กเพกาวเขาได้ติดต่อมาแล้วก็อยากจะให้เข้าไปอยู่ในค่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่า ดีใจมากๆหนูอาจจะได้ทำความฝันของตัวเองได้ สำเร็จ ความฝันก็คืออยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองที่ทุกคนฟังแล้วร้องตามได้ที่ทุกคนฟังแล้วรู้เลยว่าเออเนี่ยคือ Miteennn นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ตอนมาอยู่ค่ายนี้ก็ได้ลองทำเพลงแรกแล้วค่ะเพลงนี้นะคะก็เป็นซิงเกิลแรกที่เขียนคู่กับพี่ติ๊กเพกาวค่ะก็นั่งเขียนด้วยกันแลกเปลี่ยนไอเดียกันแล้วก็ปรับเนื้อร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูอยากจะให้คนฟังได้เห็นถึงความเป็นตัวตนของหนู ใส่เข้าไปในเพลงค่ะเป้าหมายของหนูเลยคือหนูอยากที่จะมีเพลงเป็นของตัวเองที่ทุกคนชอบทุกคนฟังแล้วก็สามารถนำไปร้องตามได้แล้วก็ไป cover เหมือนที่หนูเคย cover เพลงของคนอื่นมา แล้วก็ อนาคตนะคะก็อยากจะมี <laughs> อนาคตก็อยากจะมีคอนเสิร์ตเล็กๆของตัวเองค่ะแล้วก็อยากจะทำความรู้จักกับแฟนคลับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็อยากจะฝากผลงานของ Miteennn ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือว่าผลงานด้านอื่นๆนะคะแล้วก็ ฝากผลงานซิงเกิลแรกของ Miteennn ด้วยนะคะน่าจะได้ on ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้แน่นอนค่ะทุกคนสามารถไปฟังได้ที่ YouTube Home Run Music นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Home Run.